รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ TV Thunder และอัมพลฟู้ดเสนอ At Night Variety
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ At Night Variety ในภาคกูรูปะทะตัวเกรียน กับกูรูผู้รอบรู้เรื่องอาหารตัวพ่ออย่างเชฟทอดกูรูด้านขนมหวานผู้คิดค้นคัพเค้กที่พิธีกรคนดังระดับโลกอย่างโอปราห์วินฟรีถึงกับต้องยกให้เป็นที่สุดของคัพเค้กที่ต้องกินก่อนตายโคจรมาปะทะกับตัวเกรียนนักเนียนชิมอย่างหนุ่มจิฟโฟมาติดตามไปพร้อมๆกันว่าวันนี้จะสนุกสนานเฮฮาและอิ่มอร่อยกันขนาดไหนกับ At Night Variety ภาคกูรูปะทะตัวเกรียน
ลองชิมดูสิ
ยังไง ให้ชิมเหรอ
เออ
เปรี้ยวถูกใจไหม
ทำกับผมได้นะเนี่ยแบบเปรี้ยวแบบจี๊ดหูเลยอะ
ค่ะ
โอ้โหนั้นแต่เช้าแล้วขับมานี่ผ่านสิบปั๊มนี่แวะทุกปั๊ม
อืม
เมื่อไหร่จะถึงหิวก็หิวแล้วเชฟเออ
อะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ At Night Variety ครับภาคกูรูปะทะ
ตัวเกรียน
ผมจิฟโฟ่จิราวัฒน์ครับ
ผมเชฟทอดครับ
นี่จอดทุกปั๊มนะเดี๋ยวคนนั้นจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวคนเดียวซื้อของซื้อขนมโอ้เกะกะนู่นนี่นั่นดูเลยดีกว่าแถวนี้มีอะไรอร่อย
ได้
นะ
มา
ป๊าป๊าป๊านี่นี่นี่เชฟ
อะไร
เขาบอกว่าร้านนี่ชื่อร้านตำเบรกแตกน่ากินด้วยแล้วอยู่แถวนี้ด้วย
เออ เออ
อยู่ใกล้ไหมเชฟลองดูดิ
สองสามไหมเนี่ย
สองสามกิโลเหรอ
สองสามเก้า
แฮ่อยู่ไหนอ่ะนี่ไงอยู่นี่ไงตำเบรกแตกแฮ่กำเบรกแตกแฮ่ตำเบรกแตกถูกแล้ว
อ่ะ
งั้นลงมาเลยดีกว่า
ลงไปเลยปะ
โอเคไปไปไป
ไหนๆก็จอดละ
ไปไปไปต่อแจไปด้วยไปด้วยกันไปด้วยกันมา สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
ครัวเบรกแตกสวัสดีค่
โอ้ ยสวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
บ
ค่ะ
บโอ้ยเห็นรู้รู้เลยครับมาใกล้ๆกันเลยนะฮะพี่นี่เป็นเจ้าของร้านแน่ๆใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นผู้จัดการร้านค่ะ
เป็นผู้จัดการร้านนะครับวันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่เนี่ยเราเป็น
อืม
ค่ะเจ้าของร้านไปต่างประเทศค่ะ <chuckles> ค่ะ
เจ้าของร้านเลยวันนี้เปิดบ้านเลยไปต่างประเทศนะกลับเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่
ค่ะประมาณอาทิตย์หน้านะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ
เดี๋ยว
ค่อย
<laughs>
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
มาใหม่ โอ้ยมาถึงแล้วเนี่ยก็ต้องมา
มาถึงแล้วต้องชิมก่อนนะคะ
ต้องชิมนะครับที่นี่คือร้านชื่อร้านว่า
ตำเบรกแตกค่ะ
ตำเบรกแตกเขาบอกว่ามาร้านนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเมนูตำเบรกแตกด้วย
ใช่ค่ะตำเบรกแตกจะเป็นเมนูของเด็ดของทางร้านเนี่ยค่ะ
ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างครับตำเบรกแตกครับพี่
อ๋อตำเบรกแตกเนี่ยนะคะจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่เราคิดขึ้นมานะคะก็จะมีเราจะใส่นมจีนกากหมูถั่วงอกแล้วก็ถั่วลิสงค่ะ
ขนมจีน กากหมูถั่วงอก ถั่วลิสง
ค่ะคัดสรรแต่สิ่งดีๆรวมกันแล้วจะให้ทำทำให้รสชาติเด็ดอร่อยอะค่ะแซ่บเวอร์อะค่ะ
เด็ดแซ่บเวอร์แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
เวอร์ไป
เวอร์
เวอร์ค่ะ
อีกแซ่บเวอร์ไปอีก
ปะ
ค่ะถ้างั้นเชิญเลยค่
ถ้างั้น
งั้นเข้าครัวครับไปกันเลยฮะ
ะ ค่ะ
มาแล้วแถวแนมแถวแนมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่หมวกแบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้บอกเลยว่าเป็น
เชฟแน่นอน
ใช่ไหมฮะ เครื่องมือตำเป็นมือตำเป็นมือตำนะฮะโอเคครับมาอันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะครับมีอะไรบ้างครับพี่แนะนำกันนิดนึง
เป็นมือต่ำ
กระเทียมครับ
กระเทียม
พริกถั่วงอก
พริกถั่วงอก
มะละกอขนมจีน
มะละกอขนมจีน
น้ำมะนาว
จีน
มะนาว
น้ำมะนาวเราใช้
น้ำปลาน้ำปรุงอุ้ยน้ำปรุงนี่แปลกมากเชฟขออนุญาตนะฮะขออนุญาตยกนิดนึงนะครับนี่คือน้ำปรุงของเขาเชฟ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีปลาแห้งด้วย
นี่ มีปลาแห้งด้วย
เป็นน้ำปรุงแบบสูตร
น้ำที่เราทำไว้เลยนะ
ค่ะเป็นน้ำปรุงสูตรพิเศษของทางร้าน
พิเศษของร้านนี้แน่เลย
โอ้โหนะครับโอเคมาลุยกันเลยดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เราสั่งได้นะคะลูกค้าชอบเผ็ดแบบเบรกแตกไปเลยหรือว่าจะแบบเผ็ดกลางๆหรือว่าไม่เผ็ดเลย
อ๋อ
อันนี้เบรกแตกนะครับเบรกแตกแต่ว่า
สั่งได้ค่ะใช่ค่ะ
เผ็ดแตกไม่เอานะครับ
ไม่ถึง
อันนี้ขั้นตอนแรกนี่คือเราตำพริกก่อนใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว อ่า
กลิ่นพริกนี่ ลืมเลยนะตอนนี้มาขั้นตอนต่อไป ใส่เส้น
มะละกอ
มะละกอ
ค่ะ
อันนี้ที่นี่ใช้มะละกอสับหรือขูดหรือไงฮะ
สับเอาค่ะ
สับเอานี่เลยได้เส้นที่แบบว่า
เส้นกรอบอะค่ะตัวนี้จะกรอบๆค่ะ
กรอบกรอบเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือใส่น้ำปรุงใส่น้ำปรุงรส
ใส่น้ำปรุงรสค่ะ
น้ำมะนาว
เป็นน้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวนะฮะ
ที่นี่ใช้น้ำมะนาวสดหรือเปล่าครับ
น้ำมะนาวสดค่ะจริงค่ะ
เอ้า ร้านนี้ไม่ใส่ชูรสเหรอฮะ
อ๋อร้านนี้ไม่มีชูรสนะคะ
อุ้ยตายแล้ว นะฮะ
ชิมใช่ไหมคะเตรียม
แบบ
เดี๋ยว
ชิมเลย
โอ้โหแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
เชฟน้ำลายจะไหลแล้วอะไร
เดี๋ยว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  น้ำลายจะน้ำลายจะไหลแล้วใช่ป่ะเปรี้ยวปากใช่ไหม
น้ำลายจะไหลแล้ว ใช่
อยากให้รู้
ว่า
ว่าร้านเนี้ยเขาใช้ มะนาวสดจริงหรือเปล่า
ล่ะ
ค่ะ
ลองชิมดูสิ
ยังไง ให้ชิมเหรอ
เออ
<laughs> เปรี้ยวถึงใจ
โอ้ยทำกับผมได้นะเนี่ยแบบเปรี้ยวแบบจี๊ดหูเลยอะ
ค่ะ
บอกเขาด้วยนะคนคั้นมะนาวอ่ะอย่าบีบแรงเปลือกมันขม
อืม
นะฮะ
<laughs> นั่นแหละค่ะจะได้รู้ว่าเป็นของแท้
อันนี้เสร็จหรือยังครับเนี่ย
มา ยังใส่ถั่วงอก
เอาใส่ถั่วงอกใส่
อย่างค่ะใส่
ด้วย
ถั่วงอก
ถั่วงอก
อ๋อ
ถั่วงอกสดอย่างเงี้ยมันจะแบบกรุบๆใช่ไหมเวลากินเข้าไปอ่ะ
โอ้โห
ถั่วลิสงไปด้วยเพื่อความมัน
ครับอุ้ย
เผื่อท่านไหนเผ็ดมันก็จะได้มันๆ
ถั่วนี่คั่วคั่ว
คั่วเองค่ะใช่ค่ะ
ใหม่ๆเลยนะเชฟหอมมากเลยอ่ะ
ค่ะถั่วแล้วคั่วเองนะคะ
นี่
นี่ใส่อะไรอีกอ่ะ
กากหมู
ไม่
กากหมู
ค่ะกากหมูเราทอดเองนะคะ
ทำไมทำไมใส่อะไร ทำไมใส่อะไรเยอะแยะกันเลย นะฮะ
<laughs> จะได้เบรกแตกไงคะ
อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่
โอ
โอ้
ะ
้
ย
ยนี่พี่ครับมีข้าวเหนียวไหม
มีค่ะมี
ข้าวเหนียวมาจ้วงข้าวเหนียวให้ผมหน่อยอันไหนข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะข้าวเหนียวอยู่ในนี้ค่ะ
อยู่นี้โอ้โหนี่คุณผู้ชมอุ้ย เป็นข้าวเหนียวไม่ธรรมดาด้วยเชฟ
ค่ะ
นี่เชฟนี่อ้าว
เอาเลยเหรอ
เอานี่ถือดิ
อ่ามามา
เออมา อ่ะเชฟเอาเฮ้ยเชฟโอ้โห
นี่
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เชฟ
อ่า
เชฟ
อาปาก
<laughs>
อืม
เอาถุงคืนครับ
อืม
แซ่บแซ่บเวอร์ปะคะ
อุ้ย รสชาติมาก
<laughs>
รสน้ำอ่ะรสน้ำ อืม อร่อย
เบรกแตกไหมคะเบรกแตกไหมคะ
อืม
นัว รสชาติแซ่บ
พอ
พอเหอะ
เอาไว้กินเอง
เพราะอะไร
<laughs> ค่ะ
นี่เดี๋ยวกลับมาก่อน เมนูเดียวไม่พอสำหรับพวกเราแน่นอนฮะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูมีอะไรมานำเสนอฮะ
ค่ะวันนี้จะมานำเสนอนะคะเป็นข้าวไข่หน้าต้มยำกุ้งค่ะ
ชอบ
ข้าวไข่
ข้าว
กินข้าวแล้วนะ
หน้า
ข้าวนะข้าวนะกิน
ค่ะ
ไข่จะชอบอยู่แล้ว
นะ ไข่นะฮะ
ค่ะ
หน้า
ต้มยำ
แล้วก็
ต้มยำ
กุ้งเนี่ย
เป็นต้มต้มยำกุ้งน้ำขลุกขลิกอะ
กุ้ง
โอ้น้ำกุกกิกด้วย
ค่ะ
อืม
จัดมาเลยดีกว่า
อืมเชฟดูดูดูด้วยผมทำตัวไม่ถูกผมทำตัวไม่ถูก
อันนี้คือ คลุกคลิก
ใช่กูคลิกกูคลิกโอเคเอางี้หน้าตาเมนูนี้จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าเจอกันครับ At Night Variety จุ๊บจุ๊บ เมนูนี้ครับชื่อว่าอะไรครับพี่ฮะ
ข้าวไข่ข้นหน้าต้มยำครับ
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
กลับเข้าสู่ At Night Variety ภาคกูรูปะทะ
ตัวเกลี้ยง
และตอนนี้ครับเชฟทอดอยู่อีกหนึ่งเมนูครับ
ครับ ครับ
เมนูนี้ครับชื่อว่าอะไรครับพี่ฮะ
ข้าวไข่ข้นหน้าต้มยำครับ
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรกันก่อนครับ
ต้องอ่าผัดเครื่องต้มยำก่อนนะครับผมครับผม
ผัดเครื่องต้มยำนี่เราก็มีเครื่องต้มยำนะครับ
ครับ
นี่ใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้คือผัด
ครับผม
ให้มันหอมๆก่อน
ครับ
มาผมช่วยไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้มาช่วยมา มาใส่น้ำสต๊อกด้วย
ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันแห้งนะครับ
อ่าใส่น้ำหน่อยนึงนะฮะ อ่ะขั้นตอนต่อไป
พอมันเดือดนิดนึงใส่
แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับผมเป็นเห็ด
ใส่เห็ด
ใส่ครับ
นางฟ้านะครับก็ตามด้วยกุ้งสดนะครับ
ครับ
ตามด้วยกุ้งสดที่
กุ้งสด
ครับ
นี่ใช้กุ้งอะไรฮะ
อ่า
เป็นกุ้งขาวนะครับผม
กุ้งขาว
กุ้งขาวนะครับ
นะครับผมนะครับแล้วเราก็ผัด
แล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้เข้ากันแล้วก็ถ้าแห้งมากเราก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับแต่ว่า
ให้เข้ากันนะฮะ แห้งมากก็เติมน้ำเข้าไปอีก
ไม่ต้องเติมเยอะนะครับถ้าเยอะ
อ่า
ครับผม
มากมันก็จะเป็นเละนะครับอันนี้พอได้
อันนี้พี่เอทำอะไรครับฝั่งนั้น
พอพอพอได้แล้วนะครับนี่
พอได้แล้ว
นี่พอแล้วนะ
ครับผม
หมายถึงผมเล่นพอได้แล้ว
เล่นพอได้แล้ว
พอได้แล้วทีนี้เป็นขั้นตอนเตรียมกระทะทอดไข่นะครับ
นะฮะโอเค
อันนี้ก็พักไว้ในกระทะเหรอครับ
อันนี้พักไว้ในกระทะ
ครับผมพักไว้ในกระทะนะครับ
โอเคครับผมแล้วไงต่อ
ก็จะเป็นเตรียมทอดไข่นะครับใช้ไฟเบาๆนะครับไม่ต้อง
ทอดไข่
ไข่
ใช้ไฟแรงนะครับ
ใช้ไข่กี่ฟองครับเนี่ย
สองฟองครับผม
สองฟองนะครับใส่ไข่ไป
ครับ ครับผมใจเย็นๆนะครับให้ค่อยๆสุกแล้วก็
ใจเย็นๆ
เอาเครื่องผัดเมื่อกี้นะครับมา
ครับ
ลงบนหน้าไข่ครับ
เอาอันนี้ขอบบน
อ๋อ
ครับผม
นั้น
ครับผม
ลงได้เลยเหรอครับ
ลงได้เลยครับลงได้เลยจริงครับ
จริงนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชม นี่นะฮะนี่นะฮะคือต้มยำนะฮะผมจะไปแล้วนะฮะ
อ่า มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึง
คุกคิกคุกคิกนะฮะเทเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ
ครับผมเทเลยครับ
เหมือนทำพิซซ่าเลยเนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว
อันขั้นตอนสุดท้ายพี่จะทำหรือผมทำดีครับ
ได้ครับผมทำได้ฮะ
ได้จริงนะครับ
เรามีข้าวเตรียมไว้แล้ว
อันนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับในการในการเทไข่บนข้าวครับ
เหรอครับ ร่อนไข่นะฮะอ๋อถ้างั้นพี่ดีกว่า
อันนี้พี่ต้องวางจานบนนู้นนะครับ
วางจานบนนู้นโอเค
ว้าว
ผมกลัวมือพี่มือพี่จะโดนกระทะนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวครับ
โอเคครับ ไม่ต้องกลัวฮะมา
ครับผมอันนี้ก็ใส่บนหน้าไข่นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย น่ากินจังเลย
ตามด้วยนมสดนิดนึง
นมสดนิดนึงเป็นเหมือนกับต้มยำกุ้งน้ำข้น
นมสด โอ้โห โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
โอเคนะ
โอ้ยหิวแล้วอ่ะเชฟ ทำน่ากินมากเลยนะฮะ
ทำไงดีอะ
แล้วก็แต่งหน้านิดนึงนะครับ
แต่งหน้าด้วยอ่ะรองพื้นด้วย
โอเค
ผักชีโรยหน้า
ไหมอ๋อไม่ใช่ ผักชีโรยหน้าเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับพี่เอ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับถ้างั้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าเชฟไปกันเลยดีกว่า
ไป
โอ้โหละลานตา
อืม
อยากกินแล้วเชฟ
ดูดิดูไข่ไข่ข้นแบบดึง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 เลยอะ
น่ากิน ไม่ได้คนธรรมดาได้คนครักเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับมาถ้างั้นเดี๋ยวเราลุยกันก่อนเลยนี่ก่อนอื่นนะฮะเรามีนี่เลยครับนำเสนอข้าวเหนียว
มา ข้าวเหนียวครับ
นี่เป็นข้าวเหนียวที่ผสมอะไรบ้างฮะ
เอ่อข้าวเหนียวผสมข้าวกล้องนะคะเป็นจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้าวลืมผัวเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ
ข้าวลืมหัวเชฟ
ลืมหรือยัง
ฮะ
ลืมหรือยัง
ไม่มี มาจิ้มเลยจิ้มเลยอ่า
ชิมเลยค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
แซ่บมาก
เบรกแตกไหมคะ
แบบเอี๊ยดเลยอ่ะ
<laughs>
อืม โอ้โห รสชาติแซ่บมาก
แต่อันเนี้ยมันมันอร่อยกว่าร้านอื่นนะเพราะน้ำปรุงรสเขาใส่ปลาแห้งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ยอด
เดี๋ยวกินในคำก่อน
เอาเชฟมาเลยครับ แซ่บเลยนะเชฟนะ
อืม
แซ่บกว่าแซ่บกว่าเชฟว่าส้มตำนี่แหละ ตำเบรกแตกเนี่ยเฮ้ยนี่ผม ผมหยุดไม่ได้เลยนะ นะผมหยุดไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มนะยังมีอีกเมนูนะ
นะ ช่างเขาอร่อย อ่ะ โอเค เลื่อนมาเชฟ
มา
อ่ะเอานี้มาใกล้อืม อันนี้จิปโป้ทำเองเลยนะ มาเหมือตักให้ตักให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะโอ้โหไข่ข้นเลยนะฮะข้าวด้านในจะอยู่ในข้าวข้างในเป็นข้าวนะฮะ อืม นี่ครับคุณผู้ชม เหมือนเป็นลาวา นะฮะ
ตอนที่ทำเห็นเลยว่าไข่มันยังไม่สุกมาก
มันได้ความมันของ ของไข่แดง
อืม
บวกกับนมสด
ค่ะ
นมสด
และเครื่องต้มยำนะพี่
ค่ะใช่ค่ะ
รสชาติมันกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ
โอ้ย
อ่า
นะครับ
เป็นจังหวะที่เป็นไงเชฟ
อืม
นี่นะ
มันกลมกล่อมมากเลยครับเนี่ย
มีกุ้งด้วยมีข้าวด้วยมีไข่ด้วยเอาให้ครบนี่
เมื่อกี้เนี้ย ตอนที่เขาทำอ่ะ ยังแบบ ไข่มันยังเป็นเหลวๆอยู่ใช่ไหมครับแต่พอราดราดลงไปแล้วเนี่ยทั้งข้าวทั้ง
ใช่ค่ะ มันจะ
ทั้งตัวไข่มันยังมีความร้อนอยู่
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ตัวไข่มันสุกขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่สุกจนแบบมันแห้งกระด้าง
ค่ะ สุกขึ้น ค่ะ ใช่ค่ะ
จะบอกว่ารสชาติกลมกล่อมแบบไม่ต้องเติมอะไรเลยครับ
เริ่มต้นมาแล้วนะฮะ
ดูแล้วแซ่บหลายๆแซ่บอีหลีเลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านใดอยากทานอาหารอีสานแซ่บๆแบบเบรกไม่อยู่แบบนี้ มากันได้เลยครับที่ร้านตำเบรกแตก ตั้งอยู่ที่ข้างซอยราชพฤกษ์สิบหก เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สามทุ่มครึ่งครับ
ช่วงหน้าครับเชฟทอดผมจะพาเชฟทอดนะฮะไปกินของดับร้อน
อืม ดีครับ
รู้ไหมอะไร
อะไร
น้ำแข็ง เป็นมาเป็นกักๆเลยมอบให้เชฟทอดกิน
เอามาถูหลังด้วยปะ
โอ้โหป้าไอติมไอติมเป็นไอติม
อืม
homemade ด้วย
สุดยอด
ชอบไหมล่ะ
ชอบดี
อ่าแน่นอนครับช่วงหน้าเจอกัน at Night Variety
นี
โอ้โห่ลาสักขนาดโอ้โห อ้าวกินคนเดียวเลยเชฟ
อืม หวาน
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
ร้านไอศกรีมน่ารักแห่งนี้ มีชื่อว่า Simple Day Cafe ที่ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีขาวได้น่ารักอย่างลงตัว ที่นี่เน้นขายไอศกรีมโฮมเมดที่มีหลากหลายรสชาติให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ รวมไปถึงเค้กนุ่มๆ และเครื่องดื่มอร่อยๆ ทานคู่กับไอศกรีมแสนหวาน ช่วยคลายร้อนไปอย่างดีเลยล่ะครับ
มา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 เฮ้ย
เร็ว
บ้าปะเนี่ย
เอา ร้านนี้คนเยอะเดี๋ยวเก้าอี้ไม่พอเราเอาเก้าอี้มาเอง
เอามามามานั่งนี่เลยนั่งนะมามามานะเอ
เออนั่งนี้เลยเออเนี่ย
อ
นะ
มา
เออมาเดี๋ยวนั่งนี้เออนี่ไง
ตรงนี้ล่ะ เออ
นี่โอ้โหเต็มไปหมดเลยเชฟอยากกินทุกอย่างเลยครับ
เออ
พี่อันไหนอร่อยบ้างครับพี่
อร่อยทุกรสเลย
อร่อยทุกรสอร่อยทุกรสแบบนี้ครับยังไง
นี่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  หันไปนู่นก่อน
หันไปอะไรฮะ
หันหนี
อะไรฮันนี่ฮันนี่
เอา เอาหันหนี
ฮันหนีเลมอนอ่า มาฮันหนีเลมอนเป็นคนตลก เดี๋ยวตักอันใหม่ให้นะฮะ peach
Peach mango
mango
อ่ะพูดไปไม่ต้องกินแล้วเนี่ย
มา อ้าวมาให้ผมชิมด้วยมาพี่อันนึง
อื ม
white choc white choc ราสเบอร์รี่ อ่า นะครับผม
อืม มันอร่อยไปหมดเลยอ่ะ
อร่อยหมดดิเชฟนึกออกแล้ว
กินอะไร
ผมเอามิ้นท์กับทอฟฟี่คาราเมล เชฟเอาอะไร
งั้นเอา peach mango กับ salted peanut ครับ
นี่ไงเรียบร้อย นอกจากมีไอศครีมแล้วครับด้านนี้มีขนมครับเชฟ
ครับ มี dessert อีก
มีครับมามามาคุณผู้ชมตามผมมานะฮะคุณผู้ชมตามผมมา
ถูกใจ มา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 
นี่ฮะถัดจากตู้ไอศครีมนะครับก็จะมีตรงนี้เลยครับเป็นเมนูนะครับของหวานอร่อยอร่อยเชฟดูซ
อิืมคืออันเนี้ยมันเป็นเมนูปกติใช่ไหม
ฮะ ครับผม
ต้องอันเนี้ยที่เขาใส่แผ่นป้ายไว้อะมันมันจะได้เป็นแบบมันต้องเป็นเมนู special แน่เลย
แน่นเลยนั่นก็คือชื่อว่า Strawberry Lover Hot Cake
ครับ
นะครับโอเคงั้นเราสั่งเลยนะฮะพี่ครับเอาไอศครีมที่ตามที่บอกนะฮะแล้วก็เอาเมนู Strawberry Lover Hot Cake ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โต๊ะนะฮะโอเคครับเจอกันครับไปคุณผู้ชมไปเลย
เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมกันครับว่าไอศกรีมที่หน้าตาแสนน่ารับประทานนี้ จะรสชาติถูกปากเชฟทอดและหนุ่มจิฟโฟ่หรือไม่ แล้วจะได้คะแนนไปกี่คัพเค้กแล้วครับเนี่ย
มาแล้วไอศครีมที่เราสั่งนะครับ
ครับ
เพื่อการเสียเวลา ลุยเชฟ มา อืม
อืม
นะเต็มปากเต็มคำเลยนะ
อืม นี่ อันนี้ peach mango
อืม
ที่สั่งเลยอ่ะ
เชฟ
อืม
อืม
รสนี้รสนี้ยังไม่ได้ชิมเลยเมื่อกี้นี้
ครับ
salted peanut อืม
ของผมนี่มิ้นท์อร่อยมากเลยเชฟ mint choc นะฮะ เย็นอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อืมเห็นไหม
กินไอติมมันมีความสุข
เอายื่นนี่กินพระจันทร์ยิ้มด้วยแน่น้ำ ไอ้คุกกี้ไอ้คุกกี้
มา เฮ้ย
หืม
นี่อะไรเนี่ย
นี่ไง นี่สั่งไง
ไอ hot cake ใช่ป่ะ
ใช่
ตัว special ตัว special มามามา
แล้วก็ต่างอย่างนี้นะจ้วงเลยนะ
อ่ะ อ่ะจ้วงเลย เอาเลย
โอเคเรียบร้อยมาอุ้ยแพนเค้กนี่คนนิ่มนะทำไมเชฟมันคือ
มันมันเป็น hot cake อะ
ฮอตเค้กมันเป็นยังไงฮะ
hot cake มันก็คือแพนเค้กเนี่ยแหละ มันเป็นแพนเค้กแบบญี่ปุ่น
ผมลุยนะฮะเมนูแรกโอ้โหครับ
เป็นไง
ใหญ่มันโตมาก
ไม่ใช่ปากนี่ถ้ำเปิดถ้ำออก อืม อืม รสชาติกลมกล่อมมัน balance กันนะ ตัว ตัว hot cake อะ มันมีรสชาติแบบเค็มๆนิดนึง
ครับ
อันเนี้ยเขาบอกว่ามันครีมเป็นขนมตัวเดียวที่มีครีมเป็นสตรอเบอรี่
อืมนี่ดูดิ
มันจอชอบนะ
ครับ
ตัวตัวแพนเค้กตัว hot cake เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หวาน แต่มันก็ไม่ได้จืด
อืม
มันมีรสเค็มๆนิดนึง
ครับโหลาดลาดสักขนาดนั้น
นี่ ลองราดดู
นะฮะโอ้โหลาดสักขนาดโอ้โห
นี่
อ้าวกินคนเดียวเลยเชฟ
อืม หวานฉ่ำ
โอ้โห ลาดสักขนาดนี้
กินทุกอย่างรวมกันนะครับนี่
ครับ อ่าเชฟมาผมมั่ง
อืม
อืม หอม
อืม เขาบอกว่า
ครับ
อันเนี้ยตัดสินแต่ตัวนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
ต้องตัดสินตั้งแต่นู่น
แต่
ที่เราไปชิมไอศครีมมา
หอมตั้งแต่ประตูทางเข้า
อืม
ครับผม <laughs> ไอศครีมที่เราไปชิมมานะฮะ
อ่า ไอศครีมมีหลากหลายรสชาติมากเลย
ครับ
แบบ หลากหลายจริงๆคือทั้งรสชาติที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็รสชาติที่
ฮะ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
ครับผมจริงๆพี่เจ้าของร้านบอกนะฮะที่เห็นอยู่หน้าตู้ตรงนั้นนะคือส่วนหนึ่ง
อืม
จริงๆจะมีอยู่สามสิบกว่ารสชาติก็คือจะหมุนเวียนกันไปแบบนี้
ครับ
นะครับใครสนใจมาช่วงไหนก็นะแล้วแต่จะกินอะไร
ครับ วันนี้ ร้าน Simple Day
ได้ไป
รับไปเลย สี่คัพเค้ก
สี่คำเค้กตะแลนเอ้าตอนนี้คุณผู้ชมครับนั่งโหน้ำลายสอแล้วครับตอนนี้
อ่า
อยากจะกินแบบพวกเราครับมาได้ที่ไหนครับร้านนี้อยู่ที่ไหนนะ
นี่เลยครับ Simple Day ครับอยู่ที่โครงการ
ครับผม
The Block นะครับถนนราชพฤกษ์เปิดเวลา สองโมงนะครับถึง สี่ทุ่มวันธรรมดาครับและวันเสาร์อาทิตย์เปิด สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครับ
เอาละครับสำหรับผู้ชมท่านไหนฮะชมรายการของเราอยู่นะครับเราจะตามรอยพวกเราครับอย่าลืมครับถ่ายภาพเซลฟี่ของท่านแล้วแชร์มาที่แฟนเพจของเราครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอทไนท์ วาไรตี้ นะฮะรูปไหนครับมียอดกดไลค์เยอะที่สุดนะครับเชฟทอจะทำเค้กคัพเค้กอร่อยๆไปส่งมาถึงบ้านเลย
ใช่ครับ
และสามารถชมคลิปรายการของเราครับย้อนหลังได้ทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี ธันเดอร์ ออฟฟิเชียล ครับผมอย่าลืมเข้าไป subscribe กันด้วยนะฮะวันนี้ครับเชฟทอด
ครับผม
เราง่วงนอนแล้ว
ง่วงแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณผู้ชมนั่งตาปิ่มๆตาง่วงนอนแล้วว่าทำไงดีครับ
ทำไงดีก็ไปเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ
ถูกต้องครับเวลาห้าทุ่มทางช่อง
ห้าครับ
กับรายการ At Night Variety ภาคกูรูปะทะตัวเกรียนวันนี้ครับผมจิฟโฟ่ครับ
At Night Variety กูรูปะทะตัวเกรียน ทับทอดครับผม
ทอดทอดลากันไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บทอดทอด พูดมาได้